สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคย คลิปตอนนี้ก็จะเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การสร้าง Link หรือการเชื่อมโยง ของ Canva เหมือนกับใน PowerPoint นะครับที่เราคลิกแล้วก็จะไปหน้าต่อไปหน้าต่อไปนะหรือตามหน้าหรือสไลด์ที่เราต้องการมาดูใน Canva ก็ทำได้ ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมสร้างหน้าแรกไว้นะสารบัญเรื่องที่1เรื่องที่2นะแล้วก็หน้าที่2ก็จะเป็นเรื่องที่1แล้วก็ทำปุ่มกลับไว้เสียนะครับหรือเราจะใช้องค์ประกอบแล้วลากมาก็ได้นะนี้เราใช้ตัวอักษรนะครับ แล้วก็เราลองดูก็ได้นะ เอาปุ่มกลับก็ไปเลือกองค์ประกอบ นะเลือก Home ปุ่ม Home เดี๋ยวนะครับ ปุ่ม Home เราเลือกตัวนี้เอานี้อันนี้แบบโปรผมไม่ได้ใช้อะไรอะ Home Icon Home Icon นะ อันนี้เป็นรูปโปรหมดเลยรูปนี้ก็ได้นะครับที่ยังไม่ได้โปร อันนี้ผมใช้แบบฟรี ไม่ใช่การศึกษาก็เลยไม่ได้ค่อยมีปุ่มเยอะเท่าไหร่ นะครับแล้วผมก็ Copy เอา เนาะคัดลอก นะครับมาไว้หน้านี้ก็เหมือนกัน เนาะ วาง อันนี้คือหน้าที่1เนาะมีสารบัญเรื่องนะหน้าที่2พอที่หน้า2ก็กลับไปหน้าแรก นะเรื่องที่2ก็กลับไปหน้าแรกทีนี้เรามาดูการเชื่อมโยงหรือการสร้าง Link นะครับเราคลิกที่ ตัวข้อความที่เราต้องการสร้าง Link นะ แล้วก็คลิกที่เพิ่มเติม นะครับมันจะมีคำว่า Link ตัวนี้ จะคำว่า Link ก็ให้คลิกคำว่า Link เราในนี้ก็จะมีหน้าที่เราต้องการนะเราก็บอกให้ไป Link ไปหน้าที่2นะครับอันนี้เราไม่ได้ตั้งชื่อก็ไม่เป็นไรนะแต่เรารู้มันจะเป็นหน้าที่2เราก็คลิกที่เสร็จสิ้น ก็จะขึ้นเส้นมาให้เราเห็นไหม ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็ไปคลิก นะครับแล้วก็ไปเลือก Link แล้วก็ให้ไปหน้าอะไรหน้าที่3แล้วก็เสร็จสิ้น ก็จะได้ตามนี้นะครับ ต่อไปหน้านี้เราก็คลิกที่ เครื่องมือตรงนี้ก็คลิกรูปภาพบ้านนะครับโฮมก็คลิกที่ Link ก็ให้กลับไปหน้าไหน ก็กลับไปให้ไปที่หน้า1นะครับแล้วก็เสร็จสิ้น พอหน้าที่2นี่ก็เช่นเดียวกันคลิกที่รูปภาพ สังเกตนะครับเวลาเราคลิกที่ Link เสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกนะไปหน้าเอกสารอะไรก็ได้นะที่เราทำอยู่ใน Canva ของเราก็ได้นะครับสามารถข้ามไฟล์ไปได้เลย เราคลิกที่หน้าที่1หน้าแรกแล้วก็เสร็จสิ้น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเราลอง ขยายดูตามแบบเต็มหน้าจอแล้วเราลองคลิกดู เราคลิกที่เรื่องที่1ก็จะมานี่เห็นไหม แล้วก็ปุ่ม back กลับ เรื่องที่2ก็จะมาเรื่องที่2แล้วก็ปุ่มกลับ เห็นไหมครับ เราก็จะทำได้เพราะนั้นเราก็ เวลาเราไปนำเสนอที่ไหนเราก็เอาเปิด Canva เข้ามาแล้วเราก็ present นำหรือนำเสนอได้เลยทันที นะหรือเราจะเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ เราจะเซฟก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคลิกที่แชร์แล้วก็มาดาวน์โหลดนะครับเป็นเราจะเซฟเป็น PDF เนาะเราจะเซฟเป็น PDF หรือเป็นไฟล์ PowerPoint ก็ได้นะ PPX TTX นี่ก็ได้ นะครับหรือจะเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้แต่ในนี้เราบอกว่าเราจะเซฟเป็นมาตรฐาน PDF ดูซิว่าถ้าเราเป็นมาตรฐาน PDF มีหลายคนถามเข้ามาถ้าเราเซฟเป็นไฟล์ PDF จะ Link ได้ไหมเราลองดูนะครับแล้วคลิกที่ดาวน์โหลด ปึ๊บมาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปเปิดไฟล์ตรงนี้กันนะ เราไปเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับเราไฟล์ตรงนี้เห็นไหม ไฟล์ PDF ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดเสร็จแล้วมา โอเคเห็นไหม ถ้าเราเซฟเป็น PDF ไฟล์ PowerPoint ก็ใช้เหมือน PowerPoint เลยเพราะนั้นการนำเสนอเราเสนอได้หลายรูปแบบเสนอในรูปแบบวิดีโอก็ได้ เสนอแบบ PowerPoint ก็ได้เสนอแบบ PDF ก็ได้ นะครับหรือเสนอแบบ ที่เราต้องการนะมีให้เลือกเยอะแยะเลยเราลองคลิกดูนะนี่ไฟล์ PDF นะครับไฟล์ PDF นะไฟล์ PDF เราคลิกที่ได้ไหมเห็นไหมมาเรื่องที่1เห็นไหม คลิกที่กลับไป เรื่องที่2คลิกกลับไปเห็นไหม สามารถที่จะสร้างเชื่อมโยงนะในรูปแบบของ Canva ก็ได้ในรูปแบบของ PowerPoint ก็ได้ในรูปของ PDF ก็ได้แถมในรูปแบบ PDF นั้นก็เชื่อมโยงได้ด้วย โอเคนี่ เป็น เรื่องที่เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการนำเสนอของเราได้เป็นอย่างดีเลยเนาะนะถ้าเราต้องการ ยกเลิก นะยกเลิก Link ตรงนี้นะครับการเชื่อมโยง เราก็คลิกแล้วก็จะมี รูปเครื่องมือ Link ตรงนี้ เราก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ delete ไป ก็ Link ก็จะหายไป นะถ้าเราสร้าง Link คลิกมาสามจุดคลิกที่ Link ไปหน้าที่เราต้องการ หน้าที่ 2 เสร็จสิ้นนะครับ ถ้าต้องการยกเลิกคลิก นะแล้วก็คลิกที่ Link แล้วก็ ลบไปนะครับ อันนี้ก็เราสามารถสร้างได้ด้วย แล้วก็เอาการเชื่อมโยงออกก็ได้ด้วยนะครับครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม คลิปดีๆจากครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ